สวัสดีครับ สุขีมันเสมอมันเครือเก่าความทุกข์มองเศร้าอย่ามายือยองยาม <laughs> พบกับผมครับ ควานไก่ครับ ตอนเช้านะครับฝนตกมาหญ้าเขียวครับพี่น้องครับ สวยงามครับตามท้องเรื่องนะครับ มากับแม่ควานนะครับแม่ควานครับ
สวัสดีค่ะ
สวยงามครับหญ้าครับ ก็เป็นวิถีชีวิตคนเลี้ยงช้างนะครับ เช้ามาต้องหาอาหารเตรียมไว้ให้สองสาวนะครับให้น้องช้างของเรานะครับได้กินอิ่ม นะครับ ช้างเลี้ยงคนคนเลี้ยงช้างครับพี่น้องครับ พูนรถเท่าจอดจุพุ่นครับ เต็มแล้วครับ แม่ควรเห็นหญ้างามครับสู่บ่ถอยเลยครับ อาการเริ่มจะดีขึ้นดีขึ้นแล้วครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับขอบคุณทุกความห่วงใยนะครับที่เป็นห่วงเป็นใยแม่ควานนะครับ ครับพี่น้องครับสวยงามมีดีครับ <laughs> ใส่แรงแม่ควานครับมื้อนี้ ให้ออกกำลังกายหน่อยครับ หอบสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวเจอกันที่บ้านนะครับ แม่แม่ FC นะครับขอบพระคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ
เชื่อตกใจนึกว่าตั้ง
<laughs> เดี๋ยวเจอกันอยู่บ้านครับพี่น้องครับเดี๋ยวไปเบิ่งสองสาวห้องอยู่บ้านนะครับผม ตอนนี้กำลังจะกลับบ้านกันแล้วครับ ดูบรรยากาศเมืองพัทยาครับพี่น้องครับ ถนนโล่งเลยครับ ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับ
ต้นโพพ่อ พ่อให้พ่อวะ
ไม่มีนักท่องเที่ยวเลยนะครับ
ต้นโพแม่
นี่ก็จะเป็นทางไป แหลมบาลีไฮนะครับท่าเรือไปเกาะล้านนะครับ ว่างเลยครับพี่น้องครับ ถนนโล่งมากนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะกลับบ้านกันนะครับ ก็ มาเกี่ยวครับไกลเติบครับวันนี้ก็มาไกลเติบอยู่ครับ ดูครับบรรยากาศรอบๆนะครับ เงียบอีหลีพี่น้องครับเงียบแห้งครับพัทยานะครับ น้องนาตยาแม่วาสนาก็อยู่ถนนเทพประสิทธิ์นะครับ ถนนเทพประสิทธิ์นะครับพัทยาใต้หาดจอมเทียนนะครับ ตรงไปนี้ก็จะเป็นทางไปท่าเรือแหลมบาลีไฮนะครับท่าเรือแหลมบาลีไฮนะครับ หรือว่าท่าเรือที่ไปเกาะล้านนะครับ นี่ครับก็ อยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับจากสวนช้างของเราเท่าไหร่นะครับ ให้แม่ๆดูบรรยากาศพัทยาครับ เงียบดีเลยครับพี่น้องครับ รถว่างมากครับ ปกตินะครับยังไม่โควิดนี่รถเยอะมากเลยครับตอนเช้านะครับ ไปครับพี่น้องครับไปบ้านกันครับ ให้พี่น้องเมืองบรรยากาศครับผม นี่ก็ป่าหญ้านะครับป่าหญ้านะครับขวามือนี่ก็เป็นที่เราเกี่ยวหญ้านะครับก็หญ้าจะแก่หมดแล้วครับ หญ้าก็จะแก่หมดแล้วครับก็จะเกี่ยวยากนิดนะครับเพราะว่าเขาอ้อมหวดน้ำไว้ครับเขาอ้อมหวดน้ำไว้ นี่ก็จะเป็นปลาบักนาวครับปลาบักนาวนะครับ
ต้นโพต้นโพ
นี่ก็เป็นต้นโพนะครับเป็นอาหารของช้างด้วยกันครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านครับผมให้ดูบรรยากาศนะครับสดๆนะครับ เจอกันที่บ้านนะครับ สวัสดีครับ มาแล้วครับมาหอดบ้านแล้วครับ เมืองค้นโปมครับ มาถึงบ้านแล้วครับ มาแล้วพี่น้องมาแล้วเสียงแก้วแก้วนาตยาคนโกมาคือเก่า มีอ้อยมาฝากด้วยครับ อ้อยก็เป็นอ้อยที่เขา คั้นน้ำที่เดิมนั่นแหละครับ พ่อควานก็ไป สมัครงานมาแล้วนะครับ กำลังรอรถว่างอยู่ครับอีกประมาณ 3-4 วันนี่แหละครับ ฝากแม่แม่ FC ครับมาอุดหนุนน้ำอ้อยพ่อควานด้วยนะครับ <laughs> ที่อยู่ตอนกลางวันก็แฉะหมดครับวันนี้ก็ จะไปเอาทรายมาลงให้อีกนะครับสักหนึ่งรถนะครับ หายแฉะไปแล้วครับครั้งหนึ่งนะครับก็ สองสาวเล่นกันหมดเลยครับ กระจายกันหมดเลยนะครับ กระจายทรายกันหมดเลยก็ น้ำมาแรงก็พัดไปกับน้ำหมดนะครับ ก็จะนำคะแนนนะครับจากแม่ๆที่ ช่วยซื้ออาหารออนไลน์นะครับที่เหลือ ก็จะไปซื้อทรายมาให้นะครับ1คิวก็800คะแนนนะครับ เพื่อให้สองสาวได้อยู่นะครับไม่แฉะครับเมื่อวานก็อยู่กันแฉะเลยครับ มาถึงบ้านกันแล้วนะครับอารมณ์ดีอีกแล้วครับสองสาวครับได้กินของอร่อย ได้กินของแซ่บพี่น้องครับได้กินของหวานนะครับคือคนนะครับ ได้กินของอร่อยอร่อยก็โอ้มีความสุขนะครับ <laughs> นะครับ ตอนนี้ก็ให้ช้างกินอิ่มไปก่อนนะครับให้ช้างกิน อิ่มไปก่อนนะครับ ส่วนควานก็ไม่เป็นไรครับพอสู้ได้นะครับ ก็พี่ๆ FC นะครับที่อยู่แถวกรุงเทพก็ ขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับก็ได้ยินข่าวว่ามีโควิดเข้ามาอีกนะครับ รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับพี่ๆนะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับ ครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนาก็ไม่ค่อยมีคอนเทนต์อะไรมากมายครับ จะถ่ายแต่ชีวิตประจำวันนะครับการเลี้ยงช้างให้แม่ๆพี่ๆนะครับพ่อๆแม่ๆ FC นะครับ ได้รับชมกันนะครับ ก็สวนของเรามันแคบนะครับพี่ พี่ FC นะครับมันก็เดินออกไปข้างนอกไม่ได้นะครับมีแต่รถนะครับข้างนอกก็มีแต่รถเลยครับ เราก็ต้องถ่ายเป็นชีวิตประจำวันนะครับ ของสองสาวให้พ่อพ่อแม่แม่พี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ เนี่ยครับสองสาวกับห่วงยางคู่ใจครับนาตยาคนโก กับวาสนา นาตยาสวัสดีทักทายแม่แม่ยังลูก นาตยาจ๋าสวัสดีแม่แม่หน่อยลูก ทักทายแม่แม่หน่อยสวัสดีตอนเช้าหน่อยครับ นาตยาครับสวัสดีตอนเช้าหน่อยลูกเร็วคนเก่งเร็ว สวัสดีค่ะ เอาถอนสายบัวสวยๆลูกถอนสายบัวสวยๆ สวัสดีค่ะ ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ลูกทางนี้สวัสดีสวยๆลูกคนเก่งคำแพงอีเมีย จ้าสวัสดีทักทายแม่ๆนะฮะจ้ายังลูกจ้ายัง จ้าด้วย สวยๆเนี่ยหวา เก่งเนาะจ้าบ่ได้ครับยำอยู่ครับ ยำอยู่นะครับไปถอยลูกถอย ถอยมาเร็ว นี่ก็เป็นอ้อยนะครับที่เขา คั้นน้ำนะครับ พ่อควานก็ไปสมัครมาแล้วนะครับแต่ว่ารอรถให้รถว่างก่อนนะครับอีกประมาณ 3-4 วันนะครับ ก็ฝากแม่ๆมาอุดหนุนน้ำอ้อยนะครับน้ำอ้อยสดจากสวน <laughs> รับรองว่าหวานกรอบหอมชื่นใจนะครับ บรรยากาศนะครับ หลังฝนตกวันนี้คงจะไม่มีฝนอีกแล้วครับ แฉะหมดเลยครับที่แม่วาดนอนนะครับ ที่แม่วาดนอนก็แฉะหมดนะครับ ตรงนั้นก็ผมเอาทรายมาลงให้นะครับ ก็พอนอนได้ครับ ก็แฉะครับก็ จะพยายามนะครับ หาดินหาอะไรมาลงให้ได้บ่อยๆนะครับ เพื่อให้เขาได้นอนสบายนะครับ วันนี้พ่อควานก็จะพาแม่ควานไปซื้อทรายก่อนนะครับ ไปเอาทรายมาลงนะครับ ตรงนี้นะครับ เคยลงครั้งหนึ่งแล้วครับ มันไม่พอนะครับ เพราะว่าวันนั้นฝนตกหนักน้ำมันก็ น้ำเอ่อน้ำนองมาตรงนี้เยอะครับ ก็พัดไปกับน้ำบ้างนะครับ ว่าตรงนี้มันจะเป็นที่ลุ่มนะครับ หน้าบ้านพ่อควานเนี่ยครับ นี่ครับ เราไปเกี่ยวหญ้ามาตอนเช้านะครับ ไปเกี่ยวหญ้ามา พอดีแวะสมัครงานนะครับ แวะสมัครขายน้ำอ้อยนะครับ เจ้าของร้านเขาก็ให้อ้อยมาให้ช้างครับ แต่ก่อนก็เขาก็ให้ประจำนะครับ ที่ไปซื้อประจำก็จะอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ ที่เราไปซื้อต้นมาให้น้องช้างกินนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่พี่พี่น้องๆ FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ฝากกดติดตามน้องนาตยาแม่วาสนา family ด้วยนะครับ มื้อนี้ก็ให้สุขีมั่นเสมอมันเครือใหม่พี่น้องครับ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเด้อพี่น้องเด้อ สุขภาพแข็งแรงสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้สวัสดีครับ